สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับโดยเฉพาะแขกผู้มีเกียรติสมาชิกใหม่ผู้ที่ ได้มารู้จักพระคุณความรักของพระเจ้าใหม่ๆนะครับ การมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยมีเหตุมีผลได้การมาเชื่อพระเจ้าไม่จำเป็นต้องเอาสมองทิ้งไป ดังนั้นพี่น้องจะตัดสินใจเชื่อพระเจ้าอย่างไรก็แล้วแต่จะต้องมีความคิดที่ถูกเคลียร์ มีเหตุมีผลมีตรรกะ การมาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องที่ลอยอยู่ในอากาศเอาเชื่อไว้ก่อนไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ใช่ครับ ทุกคำถามมีคำตอบได้ถ้าไม่มีคำตอบรอเวลา ดังนั้นทุกคำถามเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ย มีคำตอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามนุษย์หรือเราเองยังไปไม่ถึงหรือเติบโตไม่พอ ผมจะมาเคลียร์ความคิด5คำถาม เพื่อจะทำให้เราตัดสินใจแล้วเนี่ยไม่หันหลังกลับเดินไปข้างหน้าอย่างหนักแน่น ชีวิตผมมารู้จักพระเจ้ามากกว่า30ปีผมไม่เคยคิดจะถอยหลังเพราะมั่นใจในพระเจ้าที่ผมรู้จัก คำถามแรกครับก็คือว่าพระเจ้ามีจริงไหม นะฮะ คำถามนี้ก็มักจะถามบ่อยๆว่าถ้าพระเจ้ามีจริงได้มาปรากฏให้เห็นหน่อยสิ ชอบใช้สติปัญญาเท่าหางอึ่งไปพิสูจน์ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการทรงพระชนอยู่ เหมือนมดเนี่ยต้องการไปพิสูจน์ช้างอ่ะ แต่มดเนี่ยตัวเล็กมากเลย มนุษย์ก็เหมือนกันคิดว่าตัวเองแจ๋วก็เลยหยิ่งยโส แล้วชอบท้าทายพระเจ้าต่างๆนานาและหนึ่งในสิ่งท้าทายก็คือถามว่าพระเจ้ามีจริงไหมถ้ามีจริงมาปรากฏให้เห็นได้ด้วยตา แต่ ทุกคนต้องเข้าใจเหตุผลนี้ว่า ดวงตา ของมนุษย์เนี่ย พิสูจน์อะไรไม่ได้มาก การมีอยู่จริงของสรรพสิ่งเนี่ยมันไปไกลกว่าสิ่งที่มนุษย์มองเห็นเสียด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่า สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีจริง สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีจริงมากมาย เช่นอะไรบ้างล่ะ ผมก็คิดมาให้ท่านเขียนมาให้ท่านเป็นตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะครับความรัก ท่านมีความรักไหมครับ อากาศ ลม พายุ คลื่น มือถือท่านใช้คลื่นไหมครับ มันจับต้องได้ไหมมันจับต้องไม่ได้แต่มีจริง ถูกไหมครับแสดงให้เห็นว่าที่มนุษย์ชอบพิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยการมองของมนุษย์เนี่ยมันจำกัดครับ มีหลายอย่างเรามองไม่เห็นไกลมากเราก็มองไม่เห็นเล็กมากเราก็มองไม่เห็น บางทีใหญ่เรายังมองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันอยู่ไกล ดังนั้นเองมนุษย์อย่าพิสูจน์ด้วยการมองเห็นเท่านั้น นะฮะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพระเจ้าเราไม่สามารถจะเห็นพระองค์ได้เนื่องจากมนุษย์เป็นคนบาปและพระเจ้าบริสุทธิ์เกินไปที่เราจะเห็น ขอประทานโทษนะครับคิดแบบง่ายๆเลยตอนตีสอง แล้วอยู่ดีท่านท้าทายพระเจ้าบอกมาปรากฏต่อหน้าต่อตาคำถามครับคือมีสิ่งใดมาปรากฏต่อหน้าต่อตาท่านตกใจไหมฮะ หัวใจวายไหมครับ ขณะได้ยินเสียงกึกกึกกักกักท่านไม่อยากจะผ่าน สถานที่นั้นเลยท่านไม่อยากจะ ลงไปห้องน้ำเลยเพราะว่ากลัวแต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งมาปรากฏต่อหน้าต่อตาให้เห็นเนี่ย ผมว่าก่อนจะพิสูจน์เรื่องพระเจ้าท่านตกใจซะแล้วครับ ดังนั้นเราจึงได้ข้อสรุปแล้วว่าการมีจริงของพระเจ้าจึงไม่ใช่พิสูจน์ได้ด้วยตาแต่พิสูจน์ได้ด้วยผลของการทรงพระชนอยู่ของพระเจ้าเช่น พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่า ดูจากสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างก็พอที่จะสรุปได้ว่ามีคนสร้างคือมีพระเจ้านั่นเอง คำถามต่อมาครับเป็นคำถามที่สอง ใครสร้างพระเจ้า ใครสร้างพระเจ้าเอาละพระเจ้ามีอยู่จริงดูจาก ฝีพระหัตถ์สรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแล้วใครสร้างพระเจ้าคำถามนี้ไม่ต้องการคำตอบเลยครับ เพราะว่าคำว่าพระเจ้าเนี่ย มีความหมายว่าพระองค์เป็นพระผู้สร้าง ดังนั้นพระผู้สร้างและจะถามว่าใครสร้างพระผู้สร้างเป็นคำถามที่ โง่เขลาเบาปัญญา นะเพราะว่าพระเจ้าก็แปลว่าพระผู้สร้าง creator เป็นพระผู้สร้างและถ้าเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งและใครจะสร้างพระผู้สร้างเหมือนเรากันจะถามว่าวงกลมทำไมไม่เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมที่ไหนมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เพราะคำว่าถ้าวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมมันก็ไม่เรียกว่าวงกลมถ้าพระเจ้าถูกสร้างก็ไม่เรียกคำว่าพระเจ้าเพราะความหมายของคำว่าพระเจ้าคือพระผู้สร้าง สรรพสิ่ง เป๊ะไหมเคลียร์ไหมเข้าใจไหมครับดังนั้นอย่าถามคำถามที่มันไม่ต้องการคำตอบเพราะมันมีคำตอบในตัวมันเอง แล้วมนุษย์ก็จะไปอีกข้างหนึ่งเลย ก็คือว่า สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นมาคงไม่มีพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างหรอก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นรากมาจากความคิดของทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน ผมได้ไปมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์แล้วก็ได้เห็นทฤษฎีนี้เขียนไว้ที่กำแพง แล้วก็ได้มองกลับไปว่าหลายล้านปีหลายร้อยล้านปีมนุษย์มาจากอะไรต่างๆนานาเนี่ย ประเด็นของผมก็คือว่าถ้ามหาวิทยาลัยเป็นที่หลากหลายแห่งวิชาการเนี่ยจะต้องมีทฤษฎีอื่นๆมากมายที่ ถกเถียงกัน ไม่ใช่ฟันธงมีทฤษฎีนี้อย่างเดียวว่ามนุษย์มาจากลิงลิงมาจากฝุ่นมาจากอนูมาจากขุมขน และวิวัฒนาการมาหลายร้อยล้านปีและนักวิทยาศาสตร์ที่เสนอทฤษฎีนี้เคยอยู่ในสมัยนั้นไหมไม่เคยอยู่แต่สันนิษฐาน นี่คือจุดอ่อนของผลงานทางวิชาการว่าตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในสมัยนู้นว่ามันวิวัฒนาการมาอย่างไร นะฮะดังนั้น แต่มนุษย์ก็สรุปแบบนี้ พี่น้องจะรับไหมว่า มนุษย์ มาจากอนูเล็กๆมาจากลิง อุณหภูมิเหมาะสมก็จะกลายเป็นมนุษย์เอาอย่างนั้นเหรอ บรรพบุรุษของมนุษย์เป็นลิงบรรพบุรุษของท่านเป็นลิงท่านรับอย่างนั้นเหรอ แล้วก่อนลิงเป็นอันนี้ คืออนู คำถามของผมคือแล้วก่อนอนูมันมายังไงอ่ะ เห็นไหมฮะมันอยู่ยังไงมันลอยอยู่ยังไง มันมายังไงดังนั้นต้องมีจุดเริ่มต้น พระเจ้าจึงเป็นอัลฟาและโอเมก้าหมายความว่าพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นเบื้องปลาย ทุกคำถามนะถ้าไม่มีพระเจ้าเกี่ยวข้องไม่มีคำตอบ และจะเป็นคำถามหัวชนฝาและเป็นคำตอบหัวชนฝา และเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบแต่พอมีพระเจ้าเกี่ยวข้องปั๊บทุกคำถามตอบได้หมด อีโบลามาได้ยังไง โรคร้ายๆมาได้ยังไง ปัญหาในโลกนี้มาได้ยังไงเพราะมันมีคำตอบก็คือในพระเจ้า เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์มนุษย์ทำบาปผลของบาปก็คือมีโรคภัยไข้เจ็บความตาย ดังนั้นมันจะมีโรคบ้าๆบอๆแปลกๆปลอมๆมากมาย นี่แหละที่มาจากที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์และได้กำหนดผลของบาปไว้ ดังนั้นทุกคำถามไม่มีคำตอบทุกผลที่เกิดขึ้นในโลกนี้ถ้าไม่มีพระเจ้าเกี่ยวข้องหาคำตอบยากครับ ดังนั้นถ้ากำหนดบอกว่ามันมาจากอนูและไอ้ก่อนอนูมันมาจากไหน เห็นไหมครับว่า ทุกสิ่งที่เป็นระบบระเบียบต้องมีคนสร้างเก้าอี้ที่อยู่ในชั้นเรียนอยู่ในที่ทำงานมีคนกำหนดมีคนจัดอยู่ดีมันวิวัฒนาการลอยมา นั่งอยู่ในห้องประชุมห้องเรียนไม่ได้ครับ ดังนั้นเองเนี่ย ถ้าคิดว่ามนุษย์มาจากลิงไอ้ลิงที่อยู่ในสวนสัตว์ ผมยังไม่เห็นมีตัวไหนเป็นมนุษย์เลย อ้าวแล้วนี่ลิงหลายตัวมันก็อยู่ก่อนเราอีกอยู่ในสวนสัตว์อุณหภูมิยังไม่เหมาะสมเหรอ ถ้ามันลิงกลายเป็นมนุษย์ได้มันก็จะต้องมีลิงในสมัยนี้เป็นมนุษย์ด้วยถ้ามันเคยเป็นมนุษย์หลายร้อยล้านปี ทฤษฎีวิทยาศาสตร์มีกฎอยู่ข้อหนึ่งกฎการทำซ้ำ ไฮโดรเจน2ส่วนบวกออกซิเจน1ส่วนกลายเป็นน้ำมันจะบวกกันเมื่อไหร่เมื่อวานวันนี้อนาคตมันจะกลายเป็นน้ำเสมอถ้าลิงกลายเป็นมนุษย์ได้เมื่อหลายร้อยล้านปี สมัยปัจจุบันมันต้องกลายเป็นมนุษย์ได้ด้วยแต่ผมไม่เคยเห็นลิงเป็นมนุษย์เลยมันก็ยังห้อยโหนโหนอยู่นั่นแหละและลิงหลายตัวก็อยู่มาเป็นเวลานาน พี่น้องฟังแล้วเคลียร์ไหมครับ ดังนั้นนี่คือข้อคำตอบว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง สิ่งต่างๆรวมทั้งมนุษย์ด้วย คำถามที่3ครับ เอาละ เรื่องพระเจ้าเข้าใจแล้ว และพระเจ้าแตกต่างจากศาสนาอย่างไร ศาสนาดีมากครับศาสนาเป็นสิ่งบริสุทธิ์เป็นสิ่งสูงส่ง ทุกคนต้องมีศาสนาผมเชื่อว่าสังคมไหนมีศาสนามีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยสังคมนั้นจะดี คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วพระเจ้า แตกต่างจากศาสนาอย่างไรศาสนาเนี่ยเป็นเหมือนเพดานเนี่ย สูงมากแต่มนุษย์แตะไม่ถึงเข้าไม่ถึงหรือทำตามมาตรฐานกฎเกณฑ์ศีลธรรมทางศาสนาได้ ไม่ได้ทุกข้อ ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้ามีอยู่100ข้อทำได้80อีก20ทำไม่ได้ล้มเหลวครับ ศีลธรรม5ข้อทำได้4ตก1ก็ถือว่าล้มเหลวครับ แสดงว่ามนุษย์เนี่ยทำได้บ้างไม่ได้ทำไม่ได้บ้าง ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแล้วถ้าทำดีทำดีด้วยทำชั่วด้วยล่ะเพราะมนุษย์มันมีทั้งดีทั้งชั่ว อยู่เสมอไม่ว่าอะไรมากกว่ากันก็ตาม พระเจ้าแตกต่างจากศาสนาตรงนี้ครับ ศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีครับ สอนให้คนเป็นคนดีแต่พระเจ้าเนี่ย ไม่ได้สอนเท่านั้นแต่พระเจ้าใช้การไถ่ เพื่อจะทำให้มนุษย์เป็นไทแล้วก็จะทำดีต่อไป พระเจ้า สอนทีหลังแต่ช่วยก่อน โดยผ่านทางการไถ่ครับเหมือนกับคนตกน้ำครับ ร้องขอความช่วยเหลือในแม่น้ำเจ้าพระยา คนที่เดินมาบนฝั่งได้ยินคนจะจมน้ำตายก็สอนใหญ่ สุดท้ายเขาไม่ต้องการคำสอนครับ เขาต้องการคนช่วย โยนคู่มือการว่ายน้ำไป เขาบอกว่า คู่มือที่ผมอ่านทีหลังได้ไหมตอนนี้กำลังจะจมน้ำไม่มีเวลาอ่านอ่านไปก็ทำไม่ได้ ดังนั้นคนที่สามคนต่อมาไม่ต้องสอนไม่ต้องโยนคู่มือลงไปช่วย และการลงไปช่วยบางทีคนช่วยตายครับ พระเจ้าเป็นแบบนี้ครับ รู้ว่ามนุษย์เป็นคนบาป พึ่งพาตนเองไม่ได้ต้องรับผลของบาปคือการแจ้งสาปและความตาย พระเจ้าโดดลงมาช่วย ผ่านทางการไถ่นี่ไงที่ผม ระบายสีสีแดงเนี่ย ผ่านทางการไถ่ผ่านทางการช่วยที่ไม้กางเขน คือปลดปล่อยให้เขาเป็นไทก่อน พาเขาขึ้นฝั่งก่อนแล้วมาสอนทีหลังว่าอย่าเดินตรงนี้ มันตกน้ำแล้วคุณก็ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็ไปเรียนการว่ายน้ำมานะ วันหลังเจออุบัติเหตุก็จะได้รอดหน่อย ดังนั้นพระเจ้าสอนทีหลังสอนเนี่ยดี ศีลธรรมเนี่ยดีแต่มนุษย์เนี่ยถูกโซ่ตรวนพันธนาการ ที่กำลังจะจมน้ำตาย หรืออีกตัวอย่างอยู่ในคุกครับ เราไปยืนหน้าคุกบอกว่า อย่าตีกันอย่าทะเลาะกันอย่าแหกคุกทำให้พัสดีพอใจหน่อยเป็นคนดีเดี๋ยวก็หลุดออกมาจากคุก เขาไม่มีโอกาสทำดีมากถ้าเขาอยู่ในคุกเราต้องปลดปล่อยเขาจากโซ่ตรวนพันธนาการแล้วออกมานอกคุกเขาจะมีโอกาสทำดีมีโอกาสดำเนินชีวิตใหม่ เห็นไหมครับว่าคนที่สอนเนี่ยสอนดีแต่เขาทำไม่ได้เขาเข้าไม่ถึงเพราะเขามีโซ่ตรวนพันธนาการยึดอยู่ มารและอำนาจบาปนี่แหละมันยึดมนุษย์อยู่ เปลี่ยนพฤติกรรมภายนอกเปลี่ยนสอนอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำให้หลุดจากข้างในครับ พระเจ้าทำอย่างนี้ครับนี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่างพระเจ้ากับศาสนา คำถามต่อมาครับ เราจะไปสวรรค์เนี่ยใช้หลักอะไรเห็นไหมครับ ทุกคนอยากจะไปสวรรค์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สมัยเราเป็นเด็กเราก็ได้ยินประโยคนี้อยู่เรื่อยๆว่า นะพิภพมัจจุราชสอนให้เรา ทำดีถ้าทำชั่วก็ ตกนรกอะไรก็ว่ากันไปทีนี้มนุษย์ทำดีด้วยทำชั่วด้วยจะทำยังไงครับ ไปสวรรค์สัก5 ปีไปนรกสัก5 ปีอย่างนี้หรือมันไม่ใช่ครับ เราจะไปสวรรค์ใช้หลักอะไร มนุษย์ก็จินตนาการหรือสรุปกันเองว่า ใช้หลักการทำดี ทำดีได้ไปสวรรค์นะเอาละไอ้ส่วนทำชั่วมนุษย์ไม่รับผิดชอบเหรอต้องรับผิดชอบครับ ทำชั่วก็ต้องรับผิดชอบด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ทำดีแล้วทำชั่วล่ะใครมาจ่ายล่ะไม่ได้ครับ ทำดีกี่ครั้งถึงไปสวรรค์ครับทำดีกี่ครั้งถึงผ่าน ถ้าบอกว่าทำดี500ครั้ง ผ่านไป5 ปีไอ้500ครั้งมันเพิ่มเป็น900ครั้งไอ้เราทำดีมา499ขาดไปครั้งเดียวใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันขึ้นราคาเป็น900ครั้งเหมือนราคาน้ำมันครับ มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มลงมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ work ใช่ไหมครับและใครเป็นคนกำหนดว่าทำดี500ครั้ง หลักของพระเจ้าเนี่ยนะ ทำดีเข้าบ้านไม่ได้ครับต้องรู้จักเจ้าของบ้าน ถ้ารู้จักเจ้าของบ้านเข้าบ้านได้รู้จักเจ้าของสวรรค์เข้าสวรรค์ได้ ดังนั้นเองการที่บอกว่าคนนี้ไปสวรรค์รู้จักเจ้าของสวรรค์หรือยังขออนุญาตเขาแล้วหรือยัง ใช้หลักการทำดีเนี่ย เจ้าของบ้านบอกว่าต่อให้คุณเป็นคนดีอย่างไรผมไม่รู้จักผมก็ไม่ให้เข้าบ้าน ถูกไหมครับ คนแปลกหน้ามาเคาะประตูบ้านพี่น้องอ่ะตอนตี 2พี่น้องเปิดประตูออกไปท่านไม่รู้จักแต่เขาบอกเขาทำดีนะเขาเป็นคนดีแล้วเขาเป็นคนดีจริงๆให้เข้าบ้านไหมครับไม่ให้เข้าเพราะไม่ใช่ญาติโกโหติกาไม่รู้จักครับ ถูกไหมครับต่อให้โชว์ ประกาศนียบัตรว่าบริจาคโลหิต50ถังช่วยคนตาบอดข้ามถนน800คนพี่น้องให้เข้าบ้านไหมครับไม่ให้เข้าบ้านมีธุระอะไรครับเชิญกลับไปครับฉันไม่รู้จัก แต่พอผ่านไปสักครู่หนึ่ง มีสิ่งมีชีวิตตัวนึงมาเคาะประตูบ้านเป็นไอ้ตูบครับโอ้สกปรกมากเลยผ่านฝนมามันกลับบ้านครับท่านให้เข้าบ้านไหมครับให้เข้าบ้านเพราะเป็นหมาของท่าน ท่านได้ข้อคิดไหมครับหลักอะไรครับ หลักการรู้จัก แม้เป็นหมาสกปรกยังให้เข้าเพราะรู้จักยิ่งเป็นคนที่รู้จักกลับบ้านยิ่งให้เข้าหลักคือการรู้จักเข้าสวรรค์เหมือนกันรู้จักเจ้าของสวรรค์หรือยัง เจ้าของสวรรค์คือพระเจ้าที่เป็นเจ้าของสวรรค์ก็ต้องรู้จักพระเจ้า พระนามของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์พูดชัด ไปเปิดอ่านได้ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ20เรารอคอยพระผู้ช่วยให้รอดที่มาจากสวรรค์ ข้อ20 21นะครับไปอ่านดูได้ เรารอคอยพระผู้ช่วยให้รอดที่มาจากสวรรค์มีผู้เดียวที่พูดแบบนี้มาจากสวรรค์ครับ มาจากสวรรค์ก็ต้องเป็นเจ้าของสวรรค์ไม่มีคนอื่นที่กล้าพูดอย่างนี้เลยแม้เป็นศาสดา ซึ่งผมเคารพนะครับซึ่งพระอาจารย์ศาสดาทุกท่าน ทุกพระองค์ก็สอนให้มนุษย์เป็นคนดี แต่พระเจ้าเนี่ยบอกเลยบอกว่าพระองค์มาจากสวรรค์ เป็นเจ้าของสวรรค์ คำถามต่อมาใกล้จะจบแล้วครับทำดีเรื่อยๆชดใช้บาปได้ไหมครับ ก็เมื่อสักครู่นี้บอกว่าทำดีได้ไปสวรรค์ละไอ้ทำชั่วทำบาปล่ะทำไงล่ะไม่เป็นไรละไปก่อนทำดีเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็มาชดใช้ เห็นไหมฮะทุกคนอยากทำดีทุกเช้าเลยครับเพื่อจะทำดีทำบุญทำกุศล เพื่อได้ไปสวรรค์เพื่อจะไปชดใช้ล้างบาป กฎข้อไหนเขาบอกว่าทำดีล้างบาปได้ทำดีก็ทำดีต่อไป ไอ้ส่วนทำชั่วทำบาปเราก็ต้องรับผิดชอบ เวลาทำผิดกฎจราจรเราบอกว่าเราทำถูกกฎจราจรมา100 ครั้งวันนี้ทำผิดครั้งเดียวเอา100 ครั้งมาลบ1เหลือ99ยังชดเชยได้ไหมตำรวจบอกคุณจะบ้าเหรอไอ้ทำดีก็ทำดีอยู่แล้วเป็นมนุษย์ต้องทำดีต่อไปทำตามกฎจราจรแต่วันนี้คุณทำผิดฝ่าไฟแดงคุณขับรถเร็ว130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณโดนปรับครับ คุณจะเอาความดีมดชดใช้ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับแสดงว่าไอ้ส่วนที่ทำผิดกฎก็ต้องถูกปรับดังนั้นเองทำดีเนี่ยชดใช้บาปไม่ได้ยกตัวอย่างน้ำนี่สิครับสมมติน้ำนี่เป็นน้ำคลำใช่ไหมครับแล้วเราเติมน้ำบริสุทธิ์ให้ เต็มแก้วถามว่าน้ำคลำยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ เห็นไหมครับว่าต่อให้เราเติมน้ำดีน้ำบริสุทธิ์มันไม่เคยขับไล่น้ำคลำออกไปเลยครับมันยังอยู่ในนี้นี่คือชีวิตมนุษย์ครับมีทั้งส่วนที่เป็นความบกพร่องของเราแต่เราให้เราทำดีมากขึ้นมันก็ไม่ลบล้างความบาปไม่ลบล้างน้ำคลำนี้ไปได้เลยต่อให้มันอยู่ในถังแกลลอนเหมือนกันนะครับครึ่งแกลลอนเป็นน้ำคลำเติมน้ำดีเข้าไป ไปเต็มแกลลอนเลยนะครับถามว่าท่านกล้าดื่มไหมไม่กล้าเพราะยังไม่ได้เอาส่วนที่เป็นน้ำคลำสกปรกออกไป จึงได้ข้อสรุปใช่ไหมครับว่า ทำดีชดใช้บาปไม่ได้แต่มนุษย์ที่รู้จักพระเจ้าก็ปรารถนาทำดีต่อไปแต่กฎแห่งการทำดีไม่ใช่เป็นกฎในการเข้าสวรรค์ เราเล่น กีฬาประเภทใดก็ต้องใช้กฎของกีฬาประเภทนั้นจะเข้าสวรรค์ต้องใช้กฎสวรรค์ครับพระเจ้าของสวรรค์ก็พูดแบบนี้ครับ ว่าต้องรู้จักพระองค์เป็นพระคุณที่ให้กับมนุษย์เปล่าๆรอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อดังนั้นวันนี้ท่านเชื่อจงรักษาความเชื่อนี้ไว้เพราะนี่เป็นพระคุณที่ให้เปล่าๆซื้อหาไม่ได้ตามท้องตลาดให้ฟรีๆครับมนุษย์ไม่สมควรได้รับแต่มนุษย์ได้รับท่านได้รับผมได้รับขอให้เรารักษาพระคุณความรอดชีวิตใหม่ การไปสวรรค์นี้ไว้ตลอดชีวิตของท่านนะครับเพราะนี่เป็นพระคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ